ทุกคนคิดว่าคนเราเกิดมาเพื่ออะไรครับ บางคนอาจจะเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต บางคนอาจจะเกิดมาเป็นเงินหนึ่งดอลลาร์ ผมเพิ่งได้รู้ว่าสิ่งที่ผมอยากเป็น นั่นก็คือเงินหนึ่งดอลลาร์ครับ ทุกคนเห็นไหมเงินหนึ่งดอลลาร์ที่โดนหินทับอยู่กับที่ไม่ไปไหน อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันแสนสงบสุข มีอะไรจะดีไปกว่านี้ครับ เงินหนึ่งดอลลาร์สำหรับบางคนอาจจะไม่มีค่า สำหรับบางคนอาจจะมีค่าช่วยประทังชีวิตไปได้หลายวัน สำหรับบางคนอาจจะเป็นแค่เศษเงิน สำหรับบางคนอาจจะกลายเป็นหนึ่ง Robux ทุกคนลองดูเงินหนึ่งดอลลาร์ที่พลิ้วไหวไปกับสายลม สายลมที่พัดผ่าน ก้อนหินที่ทับท่ามกลางธรรมชาติ อยู่นิ่งๆ สงบเสงี่ยมไม่ไปไหน แล้วก็อยู่อย่างนี้ตลอดไป เงินหนึ่งดอลลาร์ถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบห้าบาทมั้งสามสิบห้าบาทเราได้อะไรบ้าง สำหรับบางคนก็อาจจะได้ข้าวหลายมื้อ ทุกคนดูครับ มันมีอะไรจะชิลเท่ากับการเกิดเป็นเงินหนึ่งดอลลาร์ คือเงินหนึ่งดอลลาร์นี้มันก็เป็นสิ่งสอนใจเราอย่างหนึ่ง มันสอนให้เรารู้ว่าเราก็มีคุณค่าในตัวเอง แล้วแต่ใครจะมองเห็นว่าเราเป็นยังไง อย่างที่ผมบอกไป หนึ่งดอลลาร์สำหรับบางคนอาจจะแค่เศษตังค์หายไปหรือโดนทิ้งไปก็ไม่เป็นไร หาใหม่ได้เรื่อยๆ แต่ว่าสำหรับบางคนอาจจะได้อาหารหลายมื้อ แล้วแต่คนจะมองเห็นคุณค่าเราว่าเราเป็นยังไง <coughs> เฮ้ย ได้วะ ไม่คิดว่าจะแถเก่งขนาดนี้นะเนี่ย เพราะว่าหนึ่งดอลลาร์ <laughs> พอเถอะ ไป ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ อืม เราอยู่ในเกม One Dollar Simulator แค่นั้นแหละ ก็ gameplay ก็มีแค่นี้ ไม่มีตั้งค่า ไม่มีอะไร อยู่แค่นี้แหละ ทั้งหมดที่พูดมาคือแถล้วนๆ ไม่คิดว่าจะแถเก่งขนาดนี้ด้วย ไปละ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ไม่รู้ว่าจะชอบไหมนะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ